3คนนะคะ มีคนอยู่3คนแล้วก็ มี สินค้าอยู่บนปกนี้9อย่าง 9อย่างเนาะจะเป็นผู้หญิง2ผู้ชาย1แต่ว่า3คนนี้กำลังยืนจับ สิ่งของอยู่นะคะ ก็เลยให้เลขเด่นเป็นเลข7ให้เลขเด่นเป็นเลข7นะคะเด่นสุดเนาะ ตัวเด่น ส่วนตัวรองก็จะเป็นเลข 1ตัวรองก็จะเป็นเลข1นะคะ แล้วเราก็จะมา จับคู่ ตัวเจาะให้ นะคะว่า